นะคะ และสิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ใบเอ่อ ตอนนี้คุณกำลัง มีความหวังนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีมีฐานะดีอยู่สุขสบายอยู่แล้วนะคะ ไม่ลำบากพูดง่ายๆ เอ๊ะ เมื่อสุขสบายดีอยู่แล้วแล้วทำไมคุณถึงมีความหวังอะไรเพิ่ม เดี๋ยวจะขยายไพ่ให้นะคะ คุณ ชอบเข้าสังคมใช่คุณหรือไม่ อ่า คุณเป็นคนที่สนุกสนานตื่นเต้นตลอดเวลาซื่อสัตย์มีปัญญาดีคุยสนุกชอบเข้าสังคม แล้วก็มีความหวังอะไรอยู่ ให้ไพ่เล่าเรื่องอนาคตนะ ทูตสวรรค์ บอกว่า ให้คุณปรับสมดุลนะคะ บริจาค หรือช่วยเหลือ อะไรออกไปนะคะเสียสละเพื่อส่วนรวมก่อนเนาะ แล้วสิ่งดีๆจึงตามมา ไพ่อนาคตบอกอะไรอีก ระวังสูญเสียทรัพย์สินมีเรื่องทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุธุรกิจล้มละลาย บางคนอาจถูกโกงได้นะคะ ไพ่อนาคตบอกอะไรอีก โชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วหรือยังสิ่งดีๆอะไรกำลังมาถึงคุณ คุณกำลังสุขสมหวังในชีวิต งานมั่นคง บางคนต้องได้เดินทางรอบโลกว้าว มีกิจการที่ต่างประเทศอาจมีหุ้นส่วนที่ต่างประเทศนะคะส่งผลให้การเงินของคุณ ร่ำรวยมากขึ้นดวงเศรษฐีขึ้นค่ะ ความรักก็สุขสมหวังกว่าเดิมนะคะอ่ะส่วนไพ่เสียที่อาจเกิดอุบัติเหตุอาจถูกโกง ก็ขออนุญาตทูตสวรรค์เปิดไพ่ให้กับคุณนะคะเพื่อที่จะได้ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นโชคชะตาเข้าข้างคุณหรือยัง สิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณ ฟังสัญชาตญาณของตนเองนะคะแล้วสิ่งดีๆ เมื่อเราฟังสัญชาตญาณของเราเอง ถ้ามันมีความสุขแล้วไม่เบียดเบียนใครให้คุณทำไปเลยเพราะนั่นคือคุณกำลังจะเข้าเก้าเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะโอเค ไพ่บอกอะไรต่อ ทูตสวรรค์บอกว่าคุณน่ะพร้อมแล้วคุณพร้อมแล้วอันนี้คุณต้องถามใจตัวเองนะคะเมื่อใจคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าที่จะทำให้ คุณร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิมและสุขสมหวังในทุกอย่างที่คุณปรารถนาอืมไพ่เนี้ยขึ้นมาสุขสมหวังในชีวิต <coughs> ไม่รู้หรอกว่าคุณสมหวังเอ่อปรารถนาอะไรไพ่แนะนำต่อนะคะว่า ในไม่ช้านี้นะคะ งานของคุณก้าวหน้ารุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ความรักลงตัวและราบรื่น คนโสดได้พบรัก ดวงเศรษฐีขึ้นแล้วนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย ดวงนี้จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดอย่างช้าเนาะ อย่างช้า มันขึ้นอยู่กับพลังงานของแต่ละคนนะคะ ทุกคน อย่างช้าเลยก็ หก หกเดือนนะคะ หกเดือน อืม ดวงดาวเด่นนะคะ ก็หากใครชอบดูดวงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะ และใครต้องการดูดวงส่วนตัว ก็ทักเข้ามาทันทีเลยนะคะ ทักใต้คลิปนี้หรือทัก ไลน์ ไอ ดี พี เอส ไอ วี ไอ ก็ค่าครู สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือโซนยุโรป แปด ยูโรเท่านั้นค่ะทุกคน ก็จะแพงกว่าที่อื่นนะคะ แต่รับรองว่าดูแล้วดี ดูแล้วรวยขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ